คือเด็กติดการพนันอะไรต่างๆเนี่ยจะไปโทษเด็กไม่ได้นะมันโทษสิ่งแวดล้อมโทษสังคม นะโทษผู้ปกครองครูตำรวจอะไรต่างๆเจ้าหน้าที่มันต้องค่อยๆดู นะครับเป็นเรื่องที่น่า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 สงสาร นะครับเข้าใจนะเรื่องนี้นะท่านเดชาฝากบอกพี่ศรีสุวรรณร้องฝ่ายรัฐบาลบ้างคืออย่างนี้คดีตอนนี้กำลัง กำลังโต้เถียงกันระหว่างศรีสุวรรณกับ ทางฝ่ายทนายความของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ย คือผมอยากจะบอกให้มองกลางๆนะคือศรีสุวรรณเนี่ยความดีก็มี นะแล้วก็การร้องอะไรแบบพร่ำเพรื่อก็มี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีทั้งส่วนดีและส่วนที่ สังคมวิจารณ์ในทางลบสำหรับศรีสุวรรณนะคือไม่ใช่เลวร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนมีความดีและความไม่ดีในตัวเดียวกันด้านมืดด้านสว่างเพราะฉะนั้นการมองศรีสุวรรณมองเป็นสองด้าน ทุกวันนี้สังคมบางส่วนกำลังลุกไล่ศรีสุวรรณ เพราะว่าหลังจากโดนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ฟ้องมาเนี่ยหมิ่นประมาทและเรียกค่าเสียหายเนี่ยพอไปออกสื่อออกอะไรต่างๆเนี่ยคนที่ไม่ชอบศรีสุวรรณเนี่ยก็กระหน่ำ กระหน่ำซ้ำเติมมันเต็มที่เลย นะศรีสุวรรณช่วงนี้ก็เงียบไปสองสามวันแล้ว แต่ผมอยากจะฟัง ให้ดูปรากฏการณ์ศรีสุวรรณกับ นะทนายความของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์มองอย่างเป็นกลาง ทุกคนมีดีมีเสีย นะ ส่วนดีศรีสุวรรณก็มีร้องเรียนจนประสบความสำเร็จสสหยุดปฏิบัติหน้าที่มาสองสามวันนี้ก็สองคนแล้ว ผลงานก็มีแต่สิ่งที่คนก็มองว่าเฮ้ยศรีสุวรรณคุณร้องเรียนเฉพาะฝ่ายค้านฝ่ายที่เห็นต่างทางการเมืองกับรัฐบาลใช่หรือไม่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ศรีสุวรรณก็ต้องไปไปสำรวจตัวเองปรับปรุงแก้ไขว่าคุณควรจะร้องอย่าเลือกปฏิบัติหรือไม่ นะครับนะ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากสังคมไว้ ส่วนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์อ่าท่านมองว่าการไปร้องเรียนท่านว่าผิดจริยธรรมนั้นเป็นการกลั่นแกล้งใส่ความแจ้งความเท็จหมิ่นประมาทอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเอ่อพี่เสรี นะครับนะนะครับก็ว่ากันไปนะครับนะการร้องเรียนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์จะ เป็นการร้องเรียนเท็จ กลั่นแกล้งหรือเรื่องจริงอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของปปช ส่วนการที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ให้ทนายความไปฟ้องที่ศาลอาญา ศรีสุวรรณหมิ่นประมาทหรือไม่ก็เป็นเรื่องของศาลที่จะตัดสินไปผมคงไม่ไปตัดสินว่าศรีสุวรรณถูกหรือผิดนะครับอันนี้พูดกลางๆนะ นะ เพราะคดีอยู่ในชั้นศาลแล้วเราไม่มีสิทธิ์ไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ้โหศรีสุวรรณติดคุกแน่อะไรต่างๆเราไม่ใช่ศาล ต้องปล่อยให้ไปพิสูจน์กันในชั้นศาล ต้องรอการสืบพยานการพิพากษาคดีของศาลอาญาว่าศรีสุวรรณที่ถูกพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ฟ้องผิดหรือถูกนะไม่มีใครตอบได้นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างผมเนี่ย ผมก็ไม่ได้ไปซ้ำเติมอะไรศรีสุวรรณนะเข้าใจนะทุกคน มีสิทธิ์ในการร้องเรียนแต่ว่าการร้องเรียนต้องไม่กลั่นแกล้งต้องไม่บิดเบือนต้องไม่ใส่ร้ายชาวบ้าน นะและร้องเรียนก็ต้องร้องเรียนแบบเป็นธรรม ก็ไม่ควรร้องเรียนเฉพาะฝ่ายค้านต้องร้องเรียนฝ่ายรัฐบาลด้วยก็ว่ากันไป ชัดเจนนะครับเอากลางๆดีกว่านะ อ่ามีคนบอกอัดศรีสุวรรณเลยโอ้โหไม่อยากไปอัดเขาเลยแค่นี้เขาก็โดนอะไรอยู่แล้วนะ นะ นะถ้าร้องมั่วก็ติดคุกนะ มีคนถาม เออนะครับอืมว่ากันไป ตำตำรวจอ่า ตำรวจหน่วยงานหนึ่งเป็นสารวัตร พาเด็กผู้หญิงอายุสิบเจ็ดปีหลานเมียที่นครสวรรค์ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์พาเข้าม่านรูด อ่าเป็นยังไงครับโอ้โหอันนี้ก็เป็นถ้าสมมุติเป็นเรื่องจริงนี่ก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่แย่มาก นะเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่แย่นะครับเพราะเราเป็นตำรวจนะระดับสารวัตร ไปพาน้องเมียเด็กผู้หญิงอายุสิบเจ็ดปีเข้าโรงแรมม่านรูดนี่ มัน รีบตั้งกรรมการสอบสวนนะ นะสำนักงานตำรวจนะตั้งกรรมการสอบสวนแล้วพอมีมูลแล้วก็ไล่ออกจากราชการไปเถอะ คุณคิดดูดูคุณเป็นตำรวจนะเป็นผู้รักษากฎหมายเป็นถึงสารวัตรนะ แล้วก็คุณก็พาเด็กอายุสิบเจ็ดปีเยาวชนเนี่ย หลานเมียเอา พาเข้าโรงแรมม่านรูดเนี่ยมันสมควรจะเป็นตำรวจไหม นะตำรวจมีหน้าที่รักษากฎหมายมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายแต่ตำรวจกลับทำผิดกฎหมายโดยการพาผู้หญิงเด็กอายุสิบเจ็ดปีเข้าโรงแรมม่านรูดเพื่อกระทำอนาจารนะ มันสมควรไหมล่ะ นะก็ฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งกรรมการสอบสวนและช่วยไล่ออกจากราชการโดยไวเถอะครับ นะมันผิดวินัยร้ายแรงอ่ะเป็นตำรวจ นะ พาเด็กอายุไม่ถึงสิบแปดปีเข้าโรงแรมม่านรูดกระทำอนาจารดีว่าเด็กกระโดดลงมาก่อนอ่ะอย่างนั้นก็ต้องเสียเนื้อเสียตัว นะสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังจะเอาคนประเภทนี้ไว้หรือไม่อย่างไร ฝากด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ แต่ละวันเนี่ยมีแต่ข่าวตำรวจทำความชั่วความชั่วอะไรเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นก็ฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติคนไหนที่มันไม่ดีนิ้วร้ายไม่ดีก็ตัดนิ้วนิ้วนิ้วไหนร้ายก็ตัดทิ้งตัดไปไวอย่าตัดช้า แล้วก็ผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อคราวที่แล้วโดนเด้งไปอะ เรื่องสถานบริการเปิดโดยไม่รับอนุญาตเกินเวลามีโควิดมีคลัสเตอร์กลับมาเป็นผู้กำกับเหมือนเดิมเนี่ยมันสมควรไหมอืมอันนี้สังคมก็ตั้งคำถามนะไม่รู้นะทั้งๆที่โรงพักนี่ใครๆก็อยากจะเป็นผู้กำกับ เราหาคนที่ไม่มีตำหนิมาได้หรือไม่อย่างไรอะไรก็ว่ากันไป เออนะครับ นะอืม ว่ากันไปนะครับ นะมีคนถามมาแล้วก็ตอบกันไปนะครับ นะมีเรื่องอะไรที่มีคนอยากจะ อืม มีไหมครับ อืม มีเรื่องอะไรครับอสเมืองสระแก้ว ลักปืนหลวงไปขายอ๋อข่าวนี้นะจริงเท็จอย่างไรอันนี้ผมไม่กล้ายืนยันเอาเป็นว่ามีข่าวแล้วอสเมืองสระแก้วลักปืนหลวงไปขายอันนี้อันนี้ก็ถ้าเป็นเรื่องเจถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ก็เลวเหลือเกินนะ ลักปืนหลวงไปขายเนี่ยโอ้โหแย่ คนพวกนี้ก็เหมือนกันนะก็ต้องปลดจากอสดำเนินคดีถึงที่สุดสอบสวนให้มันรวบรวดเร็วไม่ใช่ปล่อยจนขาดอายุความ เออนะครับ นะครับเอาให้หนักครับ เนี่ยเนี่ยมันไม่ไหวแล้วแย่เลย อืม นายชัยพลคดีถึงไหนแล้วก็รอครับรอรอศาลพิจารณาคดีนะ นะนะนายชัยพลกับนะ อืม อืม ขึ้น ไอ ดี ไลน์หน้าจอหน่อยครับมีไหมครับ ไอ ดี ไลน์หน้าจอขึ้นให้หน่อยนะใครดูดูนะ นั่งดูหน่อยนะครับไม่ใช่ดูนะทีมงานนะทีมงานก็เยอะแต่ไม่ค่อยทำงานเลยผมอ่า ทำไมนะทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ใช้คำว่าทนายคลายทุกข์อันนี้ผมไม่ทราบนะก็เดี๋ยวจะให้คนไปถามดูว่าทำไมไปใช้คำนี้หรือว่า อ่าหรือว่าทางผู้สื่อข่าวไปใช้เองเดี๋ยวจะให้คนไปถามให้นะเพราะผมก็ไม่ได้อนุญาตให้ใช้นะเดี๋ยวมันจะสับสนหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้ใช้สื่อไปเขียนเองหรือเปล่า การแบ่งมรดกพี่ชายจะยึดคนเดียวได้หรือไม่ไม่ได้นะครับพ่อแม่เราตายมีลูกกี่คนก็หารคนละส่วนนะครับ อืม จากเยอรมัน เอ่อเรื่องแป้งมันอ๋อผู้กองธรรมนัส อืมอืม ทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ใช้ฉายาว่าทนายคลายทุกข์ขึ้นไอดี หน้าจออะไรอะไรอะไรเรื่องอะไรอะไรอ๋อเดี๋ยวจะถามมันนะครับว่าทำไมทำแบบนั้นอาจจะทำให้สับสนหรือไม่เดี๋ยวผมมีคนรู้จักไปถามให้ได้ผมไม่ได้รู้จักเขาแต่มีคนรู้จักนะ ว่านายไพศาลเรืองฤทธิ์ ใช้ว่าทนายคลายทุกข์จริงหรือไม่เดี๋ยวจะให้คนไปถามว่าใช้เพราะอะไร ยังไงจริงหรือไม่นะกศนเขาคืนเงินทั่วประเทศ ไหมครับอันนี้ไม่รู้เรื่องอะไรนะนะครับ อืม เอ่อ ตำรวจขนบุหรี่เถื่อนที่สระแก้วเงียบ เงียบหรือยังครับไม่เงียบเขาก็สอบสวนอยู่นะครับยังไม่เงียบนะฮะ ทนายนกหัวฟูโดนพักใบญาติจริงหรือเท่าที่ทราบมานะครับทนายนกหัวฟูเนี่ยโดนพักใบญาติสองคดีนะทิ้งคดีเนี่ยคดีละหกเดือนกับหนึ่งปีเท่าที่ทราบนะครับเท่าที่ทราบนะ นะ นะ ทางจำเป็นนะครับก็หมายความว่าที่ดินตาบอดโดนล้อมไม่มีทางออกก็ไปฟ้อง นะฟ้องทางออกได้นะครับ คืนนี้นะครับพี่น้องประชาชนหนึ่งทุ่มตรงนะครับไปที่ Facebook ไปที่ไปที่ YouTube ของคุณอัจฉริยะ ชื่อชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม วี สอง ตอนหนึ่งทุ่มเขาจะมีแฉนะครับนะเขาเห็นก็แจ้งมาจะมีการแฉไลฟ์สด จะเอาตำรวจชั้นประทวนเนี่ยโดนตำรวจระดับยศระดับนายพล ทำร้ายร่างกายข่มขู่ใช้งานอย่างทาสไม่รู้เป็นใครก็ไม่รู้นะ เขาบอกเป็นคดีแดง นะตอนประมาณหนึ่งทุ่มทาง YouTube ช่อง ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม วี สอง ใครอยากจะติดตามนะคุณอัจฉริยะจะแฉเย็นนี้หนึ่งทุ่มตรงทาง YouTube พิมพ์คำว่าชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม วี สอง ก็ไปดูนะครับเขาจะแฉตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ จะมีตำรวจชั้นประทวนมาแฉเลยว่ามีตำรวจระดับนายพลเนี่ยทำร้ายร่างกายด่าทุบตี นะอะไรต่ออะไรต่างๆซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้อะนะอ่าเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาว่าอย่างนั้นนะจริงเท็จอย่างไรเนี่ยก็ไปฟังในอัจฉริยะดู นะผมก็ประชาสัมพันธ์ให้มันไม่รู้เป็นเรื่องอะไรอ่ะเขาบอกเป็นเรื่องจริงมีหลักฐานมีคลิป มีการแจ้งความไปแล้วไม่มีความคืบหน้าอะไรต่างๆนะก็หนึ่งทุ่มตรง YouTube ช่อง ชื่อช่องนะฮะชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม วี สอง ก็ลองไปดูกันนะครับอืม นะเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เป็นใครก็ไม่รู้นะ เอ่อนะครับเราก็ไม่รู้ว่าใคร เพราะตำรวจชั้นผู้ใหญ่มันเยอะเดี๋ยวนี้ตำรวจก็ใหญ่ๆทั้งนั้นไม่รู้ว่าใครใหญ่ขนาดไหนต้องถอดซิปรูดซิปมาดูต้องวัดกันนะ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 ครับไม่รู้ว่าใครใหญ่อะไรยังไง นะ เออนะชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม วี สอง แต่ถ้าไปพิมพ์ว่าโคนันเมืองไทยก็ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะ ก็พิมพ์อย่างที่ผมว่าขึ้นเลย ชมรมช่วย อ่า อืม อาจารย์เดชาเข้าไปช่องทนายไพศาลแล้วค่ะชื่อช่องทนายไพศาลช่วยด้วยอ๋อนะอ๋อครับผมกับทนายไพศาลผมไม่รู้จักเขานะแต่มีคนรู้จัก นะครับนะ เอฟ ซี ถามมาก็เดี๋ยวผมจะให้คนไปถามให้ นะ นะครับนะ ตามสบายนะครับผมก็ อืมนะครับ อืม ยกตัวอย่างสิ่งที่พี่ศรีทำความดีหน่อยค่ะอันนี้ไม่ทราบนะแต่นี้ผมพูดกลางๆนะรายการผมไม่ใช่เป็นรายการซ้ำเติมอะไรใครก็คือให้ อ่า เอ่อเขาเรียกอะไรให้ความรู้กลางๆสองฝ่ายนะทนายคลายทุกข์มันมาอะไรนะ อย่าไปเรียกผู้ต้องหาคดีบ้านกกอกว่าลุงป้า เพราะมันไม่สมควรเรียก น่าจะเรียกว่านายชัยพลและนางแตนอ่าว่ากันไป <laughs> นะครับอันนี้คุณวันเพ็ญแจ้งมาอ๋ออย่าไปเรียกว่าลุงป้าให้เรียกว่านายชัยพลและนางแตนเอาว่าไปนะแล้วแต่นะอ่า อืม อืม นะครับนะก็มีหลายเรื่องหลายราวนะ อืม แชร์บริษัทไนท์รีวิวบ้างหรือเปล่าก็พอได้ข่าวนะครับคดีไปถึงไหนแล้วครับคดีนี้ก็เรื่องแชร์ในส่วนใหญ่ มีเพจโคนันปลอมด้วยค่ะอาจารย์เดชาตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น อะไรแต่อะไรเนี่ยก็เอาเป็นว่าเนี่ยอัจฉริยะนักสู้เพื่อประชาชนนะครับก็เอาเป็นว่าพิมพ์ที่ผมว่าน่ะชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมมีสองเนี่ยน่าจะเจออัจฉริยะนะอ่ะเดี๋ยวผมลองลองพิมพ์ดูก่อนนะ อืม พิมพ์นะว่าเจออัจฉริยะไหม แหมชมรมช่วยเหลืออ่ะเจออัจฉริยะนะครับ นะพิมพ์พิมพ์เอ่อพิมพ์คำนี้นะพิมพ์คำว่าโคนันเมืองไทยจะขึ้นไหมอัจฉริยะ แหมกูก็จะประชาสัมพันธ์ให้มึงนะอัจฉริยะ ลำบากเหลือเกินนะการที่มึงจะมาทำความดีเนี่ย เอ่อโคนันเมืองไทยขึ้นไหม อืมได้ไหม อ๋อได้นะโคนันเมืองไทยก็ได้นะ เออได้ไหมเออ ประชาสัมพันธ์ให้มึงนี่ลำบากเหลือเกินนะ ทำ เฟซบุ๊ก แม่งก็ยิงยิง เฟซบุ๊ก อัจฉริยะเละหมด เออไป YouTube ก็อืมไม่รู้ยังไงนั้นดวงมึงนี่จริงๆนะ ทำความดีไม่ขึ้นจริงๆเลยโคนันเมืองไทยเอาขึ้นไหม อ่ะได้ไหม อ่ะแม่งไปไหนอีกแล้วเนี่ยนะ ก็เนี่ยชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม วี สอง หรือโคนันเมืองไทย ก็ลองเข้าไปดูแล้วกันถ้ามีคนหัวล้านๆก็แน่นอนแล้วครับอัจฉริยะ นะถ้าเข้าไปแล้วหัวไม่ล้านก็ของปลอม นะครับแค่นั้นแหละหนึ่งทุ่มตรง นะครับ ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม วี สอง หรือโคนันเมืองไทยก็ลองเข้าไป นะครับเดี๋ยวผมก็พยายามจะแชร์ลิงก์มาเขาก็จะมาแฉมาอะไรต่างๆเขานะไปดูเขาจะแฉใครก็ไม่รู้ก็บอกตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไม่รู้แม่งใหญ่ขนาดไหนก็ไม่รู้ทำร้ายร่างกายลูกน้องอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ คือผมไม่รู้เรื่องอะไรของเขานะครับเรื่องของคุณอัจฉริยะมันเป็นเรื่องของเขา นะครับเขาก็ฝากประชาสัมพันธ์ว่าเขาจะเอาเรื่องจริงมาผ่านจอผ่านทาง YouTube นะครับ จันทร์ถึงศุกร์เลยเขาจะเอาเอาผู้เสียหายมาโฟนอินทุกวันเลยนะครับก็ฟังเข้าไป นะพิมพ์โคนันเมืองไทยก็ขึ้นครับเอาว่ากันไปก็ไปดูเขาแล้วกันช่วยกันพักพวกกันนะ เอาละครับวันนี้น่าจะได้เวลาพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมเอาแค่นี้ก่อนนะครับใครอยากจะฝึกอบรมสัมมนานะครับมาเรียนกับอาจารย์นะครับ นะก็ติดต่อนะมีสองหลักสูตรหลักสูตรนักทวงหนี้กับหลักสูตรการรับมือกับการทวงหนี้ และใครจะซื้อเสื้อซื้ออะไรเพื่อจะช่วยเหลือรายการก็ยินดีนะครับ บางคนบอกไม่มีเงินทำไงก็ไม่มีเงินก็ไม่ต้องซื้อดิมาถามทำไมล่ะ นะกูก็คงไม่มีแจกแล้วนะนะนะครับนะครับเพราะนั้นก็ใครสนใจซื้อก็ซื้อใครมีตังก็ซื้อใครรวยมากก็ซื้อเยอะหน่อย นะซื้อเอาไปแจกเจออะไรต่างใส่แล้วสบายเท่ เอาละครับวันนี้ครับสวัสดีครับรักและเคารพทุกท่านนะครับสวัสดีครับ